เพื่อนรักข้ามมิติภาค 3 ปัจฉิมบทแห่งสงครามเทพ เขียนโดย Deus Deorum จัดทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Books หมายเหตุ วรรณกรรมเรื่องนี้อาจมีคำพูด ภาษาวัยรุ่นที่เหมาะแก่ผู้ฟังอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ นอกจากนี้ บุคคล สถานที่ในเรื่องเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลสถานที่ที่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ บทที่ 4 พลังที่ถูกปลุกให้ตื่น Virtute Excitare ผมหวังว่าเด็กม.6 ของที่นี่จะเป็นเด็กที่มีความฉลาดทั้งทางวิชาการ แล้วก็จริยธรรม อย่างที่ผมเคยได้ยินมาว่า โรงเรียนนี้สอนนักเรียนให้เป็นสุภาพบุรุษทุกคนนะ มาสเตอร์พูดด้วยเสียงเข้มเมื่อหันหน้ามาสบสายตากับผม ก่อนจะกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ผมชื่อมาสเตอร์ธนากร รัตนกุญชร วิชาที่ผมสอนคือวิชาสังคมศาสตร์ รวมไปถึงประวัติศาสตร์ด้วย จากที่ได้คุยกับมิสพลอยการเมื่อเทอมก่อนที่พวกเธออยู่ม.5 มีทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ของฝั่งตะวันตก แล้วก็ได้ไปทัศนศึกษากันมาด้วย มาสเตอร์หวังว่าปีนี้พวกเธอทุกคนจะตั้งใจเรียนอย่างเทอมที่ผ่านมา ใครได้เกรด 4 วิชาสังคมตอนอยู่ม.5 บ้าง มาสเตอร์แนะนำตัวพร้อมกับถามต่อทันที ผม ไอ้แว่น อัครวิน และอีกหลายๆคนค่อยๆยกมือขึ้นแสดงตัว อัครวินมองไปยังมาสเตอร์ด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่เจ้าแว่นนี่ออกแนวกระตือรือร้นจนออกนอกหน้าเลยแหละ ดูเหมือนว่าจะมีหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ที่ได้เกรด 4 ปีที่แล้ว มาสเตอร์บอก ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่เธอจะได้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา และต้องไปเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจในทุกๆรายวิชา ไม่ใช่แค่เฉพาะของผมเท่านั้นเพื่อตัวคุณเอง ปีนี้เนื้อหาเกี่ยวกับสังคมและการปกครอง ซึ่งมีรายละเอียดและความยาก พวกคุณต้องอ่านหนังสือให้หนักขึ้น และที่สำคัญสำหรับปีนี้ ห้องของพวกคุณได้รับเลือกให้ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ด้วย ดังนั้นตั้งใจให้ดีก็แล้วกัน มาสเตอร์อธิบายพร้อมส่งสายตาเข้มมองทุกคน ปีนี้ทำไมมาสเตอร์ที่สอนวิชาสังคมดูเขี้ยวจังเลยวะ ก้าวพึมพำในขณะที่มาสเตอร์ยื่นชีตรายละเอียดวิชาเรียนให้กับทุกคน สงสัยจะได้ยินเรื่องปีที่แล้วที่พวกเราระเบิดห้องเรียนละมั้ง ผมพูดเหลือบสายตามองดูมาสเตอร์กลัวว่าเขาจะเห็นว่าผมกับเพื่อนแอบคุยกัน น่าจะจริง ปกติพวกห้องที่ได้รับเลือกให้ทำหัวข้อบำเพ็ญประโยชน์เพิ่มก็มักจะเป็นห้องที่มีแต่ตัวเกเรเกเรนี่หว่า ก้าวออกความเห็น แต่ตอนนั้นที่ห้องผมระเบิดอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพราะพวกเราทำลายห้องสักกันหน่อย มันเป็นฝีมือของไฮบริดต่างหาก ตลอดทั้งชั่วโมง มาสเตอร์ยังมีทดสอบก่อนเรียนให้พวกเราทำอีกตั้งกว่า 50 ข้อ ไหนจะให้เขียนบรรยายสิ่งที่พวกเราได้เรียนมาเมื่อตอนม.5 ว่าจำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอีก ถึงผมจะค่อนข้างจำรายละเอียดของยุคสมัยในไทย แล้วก็เหตุการณ์สำคัญได้พอสมควร แต่ผมก็ไม่คิดเลยว่าคาบแรกของวิชาสังคมจะเจอสิ่งที่ต้องทำเยอะขนาดนี้ หนำซ้ำเมื่อตอนปิดเทอมที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้ทบทวนอะไรขนาดนั้น ถึงจะมีไปติวบ้างก็เหอะ แต่การเจอข้อสอบแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ผมตอบอะไรไปได้มากมายนักหรอกครับ เวลาผ่านไปไม่นาน ผมก็เหลือบสายตามองเห็นอัครวินนั่งเท้าคางมองที่มาสเตอร์ ในมือของเขาหมุนปากกาเล่น เหมือนจะเป็นสัญญาณบอกว่าเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในเวลาไม่ถึง10 นาที เสร็จแล้วเหรอ มาสเตอร์ถามขึ้น พลางเดินมาคว้าเอากระดาษจากบนโต๊ะไปตรวจอ่าน วินเองก็มองมาสเตอร์เขม็งด้วยสายตาเดียวกับเมื่อเช้าที่ผมก็สัมผัสได้เลยว่าเขาคงไม่ชอบมาสเตอร์คนนี้แหง เขาไม่ตอบอะไรได้แต่มองนิ่ง ชอบเรียนสังคมเหรอ มาสเตอร์ถามขึ้นแล้ววางกระดาษลงบนโต๊ะ ก็ไม่เชิงหรอกครับ แค่เรียนได้ เขาตอบเรียบๆ ใช้ได้ มาสเตอร์พูดพลางมองตรวจไปที่กระดาษคำตอบของเพื่อน แล้วเดินกลับไปที่โต๊ะอาจารย์ เมื่อจบคาบเรียนสังคมไปแล้วพร้อมกับกระดาษข้อสอบก่อนเรียนของคนทั้งห้อง มาสเตอร์ก็ทิ้งท้ายว่าเทอมนี้ไม่ได้เป็นเทอมที่เรียนกันสบายๆเหมือนอย่างที่มิสพลอยการสอนเราเมื่อตอนม.5 รวมถึงการติวสอบที่ทุกคนจะต้องเตรียมตัวกันหนักขึ้น เพราะว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนั้นใกล้เข้ามาแล้ว รวมถึงข่าวคราวเรื่องการสอบตรงและโควต้ามหาวิทยาลัยต่างๆก็เริ่มมีมากขึ้น ผมเลยกล้าพูดได้เลยว่า ตอนนี้เด็กม.6 แต่ละคนก็รู้สึกตุ้มๆต่อมๆเรื่องหาที่เรียนต่อกันบ้างแล้วแหละ นี่ยังไม่นับระบบสอบใหม่ที่แสนจะวุ่นวายที่ต้องสอบหลายๆรอบ ที่พวกผมไม่ค่อยจะเข้าใจมากสักเท่าไหร่ด้วย ถ้ามึงรู้ว่ามีที่ไหนเปิดสอบตรงก็บอกกูบ้างนะ เทนบอกเมื่อเลิกคาบเรียนสุดท้ายของวัน มึงก็หัดไปดูที่ห้องแนะแนวสิวะ แต่ละมหาลัยเขาก็เปิดรับไม่พร้อมกันหรอก มึงจะเรียนคณะอะไรก็ไปส่องๆเอา เป้สวนกลับในขณะที่คนเริ่มทยอยเก็บข้าวของกลับบ้าน ว่าแต่มึงจะไปแวะไหนไหมตอนเย็นก้าวถามผมขึ้นมา ตั้งแต่อาทิตย์หน้า เราต้องไปติววิชาภาษาอังกฤษที่สยามกับพวกไอเทนมัน นายจะไปโรงเรียนด้วยกันหรือเปล่า <laughs> ไม่อะภาษาอังกฤษเรามีที่ติวอยู่แล้วอะคิดว่าคงไม่ต้องไปสมัครเรียนเพิ่มหรอก มีแต่พวกนายเนี่ยแหละที่เพิ่งจะมาเร่งๆเอาตอนเนี้ย ผมพูดเหลือบสายตามองอัครวินที่สะพายกระเป๋าเดินออกจากห้องไป โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านเลยก็แล้วกันก้าวพูดจากนั้นเราสองคนก็รีบเดินออกมาจากห้องผมเองก็รีบเดินตามอัครวินออกมากลัวว่าเขาจะหนีหายไปแต่ก็พบเขายืนคุยอยู่กับเด็กผู้ชายตัวเล็กๆด้านล่างที่ชานบันได งั้นเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เลยก็แล้วกันผมบอก เดี๋ยวเนี่ย มึงรีบกลับบ้านจังเลยเมื่อเทียบกับแต่ก่อนแปลกแฮะ มีอะไรที่ไม่บอกเราหรือเปล่าวะ ก้าวทักขึ้นมาเมื่อเห็นสีหน้าของผม ก็ เปล่านี่ ไม่รู้จะไปไหนเฉยๆอ่ะ ผมบอก นี่ผมดูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไหนจะชอบเหลือบมองดูไอ้วินบ่อยๆ อย่าว่านะ มึงคิดอะไรกับไอ้วินมันน่ะ ตั้งแต่ปีก่อนแล้วที่มึงเอาแต่บ่นว่าไม่เคยเห็นหน้ามัน ปีนี้เหมือนมึงจะพัฒนาไปอีก step แล้วนะ ก้าวแซวผมขึ้นมาอีก ผมเลยจัดการตบหัวมันเข้าให้ทีนึงกับประโยคที่มันพูด กูก็เหมือนเดิมนี่แหละ วินมันก็เพื่อนเหมือนกัน ก็จะชวนให้มันมารวมกลุ่มอยู่ด้วยกันกับพวกเรา แต่มันไม่ยอมมาก็เท่านั้นเอง อีกอย่าง มันก็เรียนเก่งหลายวิชาด้วยอ่ะจะได้ช่วยๆกันติวได้อ่ะ ผมรีบบอกพาเฉยไฉไปประเด็นอื่น ไอ้ก้าวหัวเราะชอบใจที่แหย่ผมได้ <laughs> เออ กูก็แซวเล่นไปอย่างนั้นแหละ เขาพูดแล้วก็เดินแยกตัวไป ไม่เห็นมันเดินลิบตาไปแล้ว ผมจึงกลับมาเดินสมทบกับทีและวินที่ตอนนี้ไปนั่งรออยู่ที่ใต้ตึกใกล้ๆบริเวณวัดแทน ไง เปิดเทอมแล้ว บรรยากาศโรงเรียนเป็นยังไงมั่ง ผมถามเห็นทีนั่งอยู่ใกล้ๆวินมองผมเดินปรีเข้าไป ก็ไม่เลวนักหรอก เด็กที่นี่ก็เหมือนทุกๆที่ที่เคยเจอมา แต่ส่วนใหญ่ก็ติดเล่นตามประสานั่นแหละ ที่บอกปัดๆ เอาหน้าเปื้อนๆเช็ดแขนเสื้อตัวเอง นายเองก็ดูเหมือนจะเล่นหนักเหมือนกันนะเนี่ย เสื้อมีแต่รอยเปื้อนเยอะขนาดนี้ อัครวินพูดหันหน้าไปมองเด็กชาย ก็ทำไงได้ เด็กๆมันก็เล่นกันสนุกสนุก เราเข้ามาก็ต้องทำตัวให้มันกลมกลืน แต่ก็สนุกอยู่ดีอะ วัยเด็กเป็นวัยที่สนุกที่สุดแล้วแหละ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ ไม่เหมือนตอนที่เป็นหมอเลย เหนื่อยจะตาย ที่พูดแล้วลุกขึ้นยืน นีน่าโทรเข้ามาเมื่อกี้ ว่ารออยู่หน้าโรงเรียนแล้ว ไปกันเถอะ วินตัดบทและพาพวกผมเดินไปหน้าโรงเรียน กลิ่นลมพัดจากแม่น้ำเจ้าพระยาพัดเข้ามาในตัวโรงเรียนของผมยามเย็น ยามเย็นแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด รู้สึกดีใจชะมัดที่ได้กลับมาที่โรงเรียน หลีกหนีความวุ่นวายจากพวกไฮบริดที่ภาคใต้มาอยู่ในวังวนเดิมๆของชีวิตอีกครั้งแบบนี้ เปิดเทอมปีนี้กับปีที่แล้วมันช่างต่างกันชะมัดเลย นีน่ารออยู่ที่หน้าโรงเรียนตามอย่างที่เธอบอก เธอยืนยิ้มโบกมือมาให้พวกผมที่กำลังเดินตรงไปหา หวัดดีหนุ่มๆ สุขสันต์วันเปิดเทอม เธอร้องทัก หวัดดี พวกเราทุกคนบอกพร้อมกัน ไปหาผัดไทยกินกันไหม นีน่าบอก ไม่อะเราไม่ค่อยหิว ผมตอบกลับไปแทนเทพอีกสองคนซึ่งคงไม่ได้อยากจะหาอะไรกินกันเท่าไหร่นักตามประสาเทพ เลยทำให้นีน่าหน้ามุยไปทีเดียว แต่น่าแปลกอยู่อย่างนึงนะ ที่พูดเปลี่ยนเรื่องขณะที่เราเดิน ที่นี่มันเหมือนจะมีร่องรอยของมนตราอยู่หลายที่เลยแหละ แต่กลับดูสงบเหมือนกับว่าไม่เคยจะมีอะไรมาก่อนสักนิด ก็ที่โรงเรียนมีเรื่องที่พวกไฮบริดบุกเข้ามาตั้งหลายหนน่ะปีที่แล้วน่ะ นีน่าบอกทั้งฝั่งโรงเรียนชายโรงเรียนหญิงมันมากันหมดเลยล่ะ แล้ว อีรอบนี้ปีนี้เราจะไม่เจอหนักกว่าเก่าหรอ ที่พูดหวาดๆบอกเลยว่าหลังจากเจอศึกที่ภาคใต้ไปข้าก็อ่วมเหมือนกันนะ <laughs> อย่าคิดมากเลยอยู่กันตั้ง 4-5 คนน่ะจะกลัวอะไร นีน่าพูดอย่างร่าเริงแล้วกระโดดมาควงแขนผมอย่างเคย เสาร์อาทิตย์เนี้ยงานเปิดตัวนิตยสารนะจ๊ะอย่าลืมวันเสาร์ไปที่สตูดิโอกับเราแล้วก็วันอาทิตย์ออกงานเตรียมตัวรับความโด่งดังต่อจากนี้ได้เลย แบบเนี้ยชีวิตมันจะไม่วุ่นวายมากกว่าเดิมหรือยังไง อัครวินบ่น ไหนจะต้องมาเตรียมรับมือกับพวกไฮบริดแล้วยังต้องมาระแวงคนที่อาจจะผ่านมาแล้วเห็นก็จำได้อีก จะกลัวอะไร มนตราปรับความจำก็มีอีกอย่าง เท่าที่ฉันคิดดูแล้วพวกไฮบริดที่เรากำจัดไปก็มากโขอยู่นะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายร้อยปี กว่ามันจะเจอพวกเราอีกก็คงสักพักหนึ่งนั่นแหละ นีน่าบอก อัครวินเบ้หน้าอย่างไม่เห็นด้วยแต่เราทุกคนก็ร่วมกันเดินกลับบ้านไปด้วยกันอย่างน้อยวันเปิดเทอมวันแรกของผมก็ไม่ได้แย่นักหนาแล้วนะ เวลาตลอดทั้งสัปดาห์ผมก็จดจ่ออยู่กับการติวหนังสือแล้วก็การโทรคุยงานกับพี่โจแล้วก็นีน่าเป็นระยะระยะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับวันอาทิตย์นี้ซึ่งวันเสาร์พวกเราทุกคนจะต้องไปคุยคอนเซปต์งานแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าซึ่งทางสตูดิโอจะเป็นคนจัดเตรียมเอาไว้ให้เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันสำหรับนิตยสาร New Gen ฉบับปฐมฤกษ์ผมกล้าบอกได้เลยว่าอาทิตย์แรกนี้เป็นอาทิตย์เปิดเทอมที่แสนสงบมากโขทีเดียวแต่อัครวินเองก็ยังทำตัวเมินเฉยกับผมอย่างเคยและทีเองก็ดูจะคุ้นเคยกับสภาพการในโรงเรียนแล้วแถมวี่แววกับพวกไฮบริดก็เงียบเสียจนผมแทบจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าความวุ่นวายจากการถูกตามล่ามันเป็นยังไง ชีวิตที่แสนสงบมันทำให้ผมค่อยๆลืมความวุ่นวายของปีที่แล้วไปเลยล่ะครับ เช้าวันอาทิตย์แม่รีบปลุกผมแต่เช้าเพื่อให้ผมรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวเพราะแม่เองดูจะตื่นเต้นกับงานเปิดตัวหนังสือมากกว่าผมซะอีกในขณะที่ผมยังคงงัวเงียไม่อยากจะลุก แม่ พี่โจเขานัดตั้งตอนบ่ายโมงนะครับ แม่จะรีบปลุกผมให้ตื่นเช้าไปทำไมอะเนี่ย ผมบ่นเสียงดังเมื่อแม่รีบเข้ามาเลิกผ้าห่มออกจากตัวผมส่วนอัครวิน ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับหมอเนี่ยช่วงนี้ไม่รู้ได้นอนบ้างหรือเปล่ากว่าจะปิดโคมไฟที่โต๊ะเขียนหนังสือผมนะก็ปาไปตีสองตีสามแล้วนู่นน่ะนั่งขีดขีดเขียนเขียนอะไรอย่างที่เขาชอบทำนั่นแหละครับ ก็รีบตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเสริมหล่อหน่อยไม่ดีเหรอลูกวันนี้ลูกแม่จะต้องหล่อเป็นพิเศษสุดเลยนะออกงานใหญ่แบบนี้เนี่ย แม่บอกน้ำเสียงรักใครจะมานอนหน้ายับยู่อยู่แต่บนที่นอนไม่ได้แล้วทำงานจะทำงาน แล้วนี่แม่จะไปด้วยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย ผมถามแล้วขยับลงจากเตียง ไปสิจ๊ะ ไม่ไปได้ยังไง แม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาที่ตัวเองเป็นแม่ของแบบไอดอลอะแล้วมันจะรู้สึกยังไง แม่พูดอย่างนึกสนุก ผมไม่ได้เป็นดาราไอดอลอะไรสักหน่อย ก็แค่ไปเป็นไม้แขวนเสื้อถ่ายรูปลงหนังสือเท่านั้นแหละ โน่นถ้าเป็นดาราแล้วก็นีน่านู่นเลย ผมนี่คนละแนวเลยนะครับ ไม่ได้ถนัดงานหน้ากล้องขนาดนั้นน่ะ ผมพูด แล้วลูกกับหนูนีน่าเป็นยังไงบ้างจ๊ะคบกันไปถึงไหนแล้ว แม่ถามอีก พลางเดินไปเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา พยายามหาเสื้อที่คิดว่าผมใส่แล้วน่าจะดูดีที่สุดสำหรับวันนี้ให้ แต่แม่ก็รู้นะว่าที่สตูดิโอเขาเตรียมชุดไว้ให้ผมแล้วอ่ะ จะเลือกทำไมให้วุ่นวาย ผมใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้นไปก็ยังได้เลยอ่ะ <laughs> ก็ไม่ถึงไหนหรอกครับ ก็เพื่อนกันนี่ ผมตอบ ไม่อยากจะบอกแม่เลยว่านีน่าเขาไม่ใช่คนสักกันหน่อย จะมาถามเรื่องความคืบหน้าของความสัมพันธ์อะไรกันเนี่ย แน่เหรอจ๊ะ แม่แซวผมเพิ่ม หลิ่วตามองผม ผมหัวเราะแย่ๆ แล้วคว้าเอาผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไปแทนคำตอบ เมื่อผมอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินลงมาข้างล่าง เห็นอัครวินกำลังนั่งเล็มหญ้ากับพุ่มไม้ที่อยู่ในสวนอยู่พอดี ผมจึงชะโงกหน้าออกไปทางประตูเพื่อทักทาย ไงคนสวน ตื่นเช้าแบบนี้ได้นอนมั่งหรือยังเนี่ย ผมร้องถามอย่างร่าเริง อัครวินนั่งยองๆเล็มกิ่งไม้อยู่ เขาแค่เงยหน้าขึ้นมองผมแวบหนึ่ง ก่อนจะพูดตอบว่า อืม แล้วก้มลงตัดต่อไปโดยไม่สนใจผมสักนิด ผมจึงเดินดุ่มๆไปหา เราเคยลองใช้เวทมนต์ในการตัดกิ่งไม้ด้วยแหละ ผมเล่าให้เขาฟัง แต่ไม่ยักก็มีดินดูดต้นไม้ไปหรืออะไรพวกนั้นเลยอ่ะ ไหนจะบ้าเหรอ อัครวินพูดพลางขำออกมาน้อยๆ <laughs> เวทมนต์พันนั้นน่ะมันมีที่ไหนกันเล่า นายไม่ใช่พวกไฮบริดสักหน่อยถึงจะควบคุมต้นไม้ได้เนี่ย อ้าว แต่เรามีพลังดินกับน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็เผื่อว่ามันน่าจะช่วยได้นี่ ผมบอกเกาหัวแก้เขินที่เผลอเล่ากิริยาเปิ่นๆของผม เวทมนต์ของนายมันควบคุมธาตุพื้นฐานอย่างดินกับน้ำได้อย่างเดียวละมั้ง อัครวินบอกว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนประจันหน้ากับผม แล้วคว้าก้อนหินขึ้นมาไว้ในมือของเขา แล้วชะโงกหน้ามองไปรอบๆว่าไม่มีใครมองดูพวกเราอยู่ อย่างพลังของเราจริงๆแล้วก็คือการควบคุมลม เขาบอกก่อนจะเปลี่ยนสีตาของเขาเป็นสีเขียว วงแหวนเวทมนต์ของเขามองเห็นได้ไม่ชัดเจนอะไรมากนัก ถ้าเขาไม่ได้เปิดพลังมนตราเต็มอย่างที่ปกติทำกัน เขาแบมือแล้วก็เกิดลมหมุนน้อยๆพาให้ก้อนหินลอยขึ้น จริงๆ นายน่าจะเริ่มคุ้นเคยกับการใช้มนตรามากขึ้นแล้วนะ ในระยะหลายๆเดือนเนี่ย นายแค่ต้องก้าวข้ามความกลัวของนายให้ได้ แล้วนายก็จะใช้มนตราได้อย่างใจ แน่ใจเหรอ ผมถาม สีหน้าไม่ค่อยมั่นใจนัก ลองดู เขาบอกแล้วสะบัดมือซัดเอาหินที่วางประดับสวนพุ่งเข้าใส่ผมโดยอารามที่ผมตกใจกับการเล่นไม่เข้าท่าของวินทำให้ผมร้องเสียงหลงและยกมือขึ้นตั้งการ์ดเอาไว้ทันที แล้วสิ่งที่ผมไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆก้อนหินลูกนั้นลอยอยู่กลางอากาศก่อนจะถึงตัวผมอีกเกือบคืบแล้วมันจึงค่อยๆร่วงลงสู่พื้นดิน เมื่อกี้นี้ เราเป็นคนทำให้มันหยุดเหรอ ผมถามอย่างไม่แน่ใจนัก อย่างที่คิดไว้จริงๆอัครวินพูดพลังนายเปิดออกมาแล้วหลังจากวันที่นายโดนสึนามิซัดเข้าใส่วันนั้น นายแค่ยังไม่มั่นใจมากพอว่าตัวเองทำได้ก็เลยทำให้มันไม่เสถียรต่างหาก นายหมายความว่ายังไงอ่ะแล้วทำไมนายถึงคิดว่าเราควบคุมได้แล้วอ่ะ ผมถามยังคงไม่หายประหลาดใจ ก็ กลิ่นพลังมนตราที่ติดตัวนายไงเขาบอกเรียบๆมันไม่เหมือนเมื่อหลายเดือนก่อนเลยอ่ะ แถมหลังจากเหตุการณ์ที่ปะทะกับพวกนักรบเงาบาบิโลนนายก็ไม่ได้ใช้มนตราจริงๆจังๆละมั้งเลยไม่รู้สึกเนี่ย แต่สำหรับคนที่ใช้มนตรามาตลอดอย่างเราบอกได้อยู่แล้วแหละ แล้วนีน่ากับคนอื่นๆล่ะเขารู้ไหมผมย้อนถาม พวกเราคุยกันมาสักพักแล้ว ว่ากลิ่นมนตราในตัวนายอ่ะ มันไม่เหมือนเดิม เขาบอกยิ้มน้อยๆนายพูดคำว่ากลิ่นนี่มัน เป็นกลิ่นแบบไหนวะมัน เหม็นหรือว่ายังไงอ่ะ <laughs> ทำไมเราไม่เห็นจะรู้สึกเลยอ่ะ ผมถามอีกพลางยกแขนดมตัวเองสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่บอกผมมาแต่แรกอ่ะ <laughs> มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่สัมผัสได้ด้วยจมูกของมนุษย์หรอกนะ เขาว่าแล้วก้มลงหยิบก้อนหินอีกก้อนขึ้นมา มันไม่เหมือนสัมผัสทางมนตราเวลาที่นายรู้สึก ถ้าเกิดว่ามีบริเวณใกล้เคียง มีการใช้มนตราที่ชัดเจนน่าจะรู้สึกขนลุกขนพอง หรือ รู้สึกใจสั่นแต่กลิ่นมนตราในตัวนายมันต้องใช้จิตเท่านั้นแหละถึงจะสัมผัสได้ ซึ่งถ้านายไม่ได้ใช้เวทมนต์มานานพอนายจะไม่รู้หรอก แล้วแบบนี้เวลาเราเดินไปไหนมาไหนพวกไฮบริดที่แฝงตัวอยู่มันก็รับรู้ได้เหมือนกันนะสิ ผมถามอีกเริ่มกลัวขึ้นมาหน่อยแล้ว ก็อาจจะได้หรือไม่ได้การรับรู้ศาสตร์ทางมนตราต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านมนตรามากพอถ้าพวกไฮบริดที่มันไม่ได้ฝึกฝนจนชำนาญหรือว่าผลึกที่มันกินเข้าไปแทรกซึมไปไม่ถึงจิตวิญญาณของมันจริงๆก็อาจจะสัมผัสถึงศาสตร์มนตราไม่ได้หรอกดังนั้นนายไม่ต้องห่วงหรอกจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายร้อยปีเราสังเกตว่าพวกไฮบริดตามสัญญาณการใช้มนตรามากกว่าศาสตร์พลังมนตราที่ติดอยู่ในตัวนายดังนั้นไม่ต้องห่วงหรอก เขาบอก ขอแค่นายมั่นใจว่านายควบคุมมันได้ ทุกอย่างก็จบแล้ว ถ้างั้น จะเริ่มยังไงดีผมถามรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานิดๆแล้วกับสิ่งที่อัครวินบอกผม ก้อนหินก้อนนั้นเป็นไง เขาพูดพลางชี้ไปที่ก้อนหินอีกก้อนที่อยู่ไม่ห่างจากผมนัก นายแค่คิด ว่านายคุมมันได้ แล้วลองทำให้มันพุ่งจากพื้นเข้ามาหาเราดูสิ <laughs> นายแน่ใจนะว่าเราจะทำได้อะไม่แป๊กเหมือนหนกันก่อนที่พยายามดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกหรอกนะ ผมบอก เชื่อใจเราเถอะนะบอกว่านายทำได้ก็คือทำได้ดิ อัครวินพยักหน้าส่งสายตามุ่งมั่นมาให้ผม ผมใช้นิ้วชี้ของผมชี้ไปที่ก้อนหินก้อนนั้นก่อนจะคิดในใจว่าให้มันพุ่งไปหาอัครวินแล้ววาดมือตวัดเหมือนสั่งให้ก้อนหินพุ่งไปหาเพื่อน แล้วฉับพลันทันทีนั้นอย่างที่อัครวินพูดไว้ไม่มีผิด สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือก้อนหินก้อนนั้นมันพุ่งออกจากพื้นไปหาเขาทันทีด้วยความรวดเร็วราวกับนึกคิดเลยทีเดียวและด้วยความเร็วของเขาอัครวินยกมือขึ้นคว้าก้อนหินก้อนนั้นทันทีก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่หน้าของเขาราวกับจับวาง เป็นไงอย่างที่บอกเลยไหมล่ะ เขาพูดย้ำให้ผมมั่นใจ เรื่องจริงเหรอวะเนี่ยทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมากว่าจะใช้ได้แต่ละหนเลือดตาแทบกระเด็นน่ะแต่หนนี้กลับง่ายแค่นึกคิดเท่านั้นเนี่ยนะ เหลือเชื่อ ผมอุทานในขณะที่อัครวินฉีกยิ้มออกมา ลองดูอีกหนไหมล่ะนักเรียนเวทมนต์เขาเสริมเดี๋ยวอาจารย์อัครวินจะคอยเป็นคู่ซ้อมให้อีกสักหน <laughs> เออดีเหมือนกันเอาให้ชัวร์ว่าทำได้จริงๆหนหน้าเราจะได้ลุยกับพวกนายแบบเต็มที่ไปเลย ผมร้องออกมาด้วยความดีใจไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมทำได้แล้วจริงๆอ่ะ ยังกับเรื่องโกหกชะมัดญาติอ่ะที่จู่ๆก็ทำได้แบบนี้ปุบปับอ่ะ มันไม่ได้ปุบปับหรอกนะเป็นเพราะ นายถูกกระตุ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต่างหาก นับตั้งแต่ครั้งแรกที่นายระเบิดพลังออกมาเนี่ย นี่ก็ผ่านไปตั้งร่วมปีแล้วที่นายรู้ตัวว่ามีพลังแฝงแถมเจอกับพวกไฮบริดมาก็ตั้งหลายหน พลังของนายมันก็แค่อยากจะออกมาบู๊อย่างเป็นทางการแล้วละมั้งเขาบอกไหน ลุยมาเลย ผมพยักหน้าอย่างตื่นเต้นก่อนจะใช้จิตเพ่งกสิณไปที่ก้อนหินสองก้อนแล้วคิดว่าให้มันพุ่งเข้าใส่เพื่อนอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งก้อนหินทั้งสองลูกพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วจากพื้นเข้าใส่อัครวิน ด้วยความไวของเขาก้อนหนึ่งเขาปัดมาด้วยพลังเวทมนต์ของเขาไปที่อีกฝั่งสนามส่วนอีกก้อนไม่รู้ว่าด้วยความโชคร้ายของผมเองหรือว่าเขาไม่ทันมองทิศทางว่าจะให้ก้อนหินมันบินไปเจาะตรงไหนไอ้ก้อนหินเจ้ากรรมที่ผมเสกให้มันพุ่งใส่เพื่อนกลับโดนเพื่อนใช้พลังมนตราปัดและพุ่งเข้ามาที่เป้ากางเกงผมแทน ประเด็นคือ <laughs> ตอนนี้ผมยังใส่บ็อกเซอร์อยู่ด้วยไงถึงจะใส่เสื้อแล้วก็เหอะก็มันยังไม่ถึงเวลาต้องออกไปข้างนอกนี่จะรีบเปลี่ยนใส่ชุดอื่นทำไมเรา โอ๊ย ผมร้องลั่นพร้อมกับอาการหน้าเขียวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาในรอบหลายปีมานี้ก่อนจะทรุดลงกับพื้นหญ้าแล้วนอนกุมเป้าโอดโอยอยู่อย่างนั้นเสียนานน่ะจนวินกับแม่ต้องอุ้มผมเข้าไปนอนที่โซฟานั่นแหละครับ นีน่ายังคงไม่หยุดหัวเราะเมื่อผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เมื่อพวกเราทุกคนมาอยู่หลังเวทีสำหรับเตรียมจะไปพบสื่อมวลชนในตอนค่ำผมและบรรดาแก๊งนายแบบนางแบบที่ร่วมไปถ่ายแบบด้วยกันที่ภาคใต้ทุกคนอยู่ในชุดสีดำขาวอย่างโก้สำหรับงานเปิดตัวผมของผมถูกเจลใส่ผมกับหมูใส่ไว้จนแข็งโป๊กในระดับที่ว่าลมพัดก็ยังไม่กระดิกเลยฮะ ยังจะมาขำอีกแน่เจ็บนะเว้ยกว่าจะลุกขึ้นได้ก็เกือบชั่วโมงแน่ ผมบอกหน้าตาจริงจังเมื่อนีน่าพยายามเอานิ้วมือปาดน้ำตาของเธอที่ไหลออกมาเพราะหัวเราะไม่หยุด <laughs> เรื่องของดินนี่มัน <laughs> จี้ชะมัดญาติเลยอะเธอพูดออกมาแม้ในตอนนี้เองจะยังไม่หยุดหัวเราะก็ตาม วินดี้ต้องจงใจแกล้งแน่ๆ <laughs> ฉันว่านะ ไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าตอนนี้เราพอจะควบคุมพลังได้บ้างแล้วอะไม่ต้องเค้นออกมาอย่างแต่ก่อน ผมบอก จะว่ารู้สึกดีก็ไม่เชิงอะ เพราะผมยังรู้สึกปวดหน่วงๆตรงเป้าไม่หายเลยอะแล้วต้องมาเจ็บวันออกงานด้วยเนี่ยนะ ถ้าเดินผมคงพิลึกน่าดูอะ อ้าวเด็กๆทุกคนเรียบร้อยกันแล้วนะ เสียงพี่โจ้เดินเข้ามาหลังเวทีที่พวกเราทุกคนนั่งรอกันอยู่บ้างก็จัดแต่งเสื้อผ้าหน้าผมของตัวเองให้เป๊ะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนจะออกไปสู่หน้าเวทีเพื่อปะทะกับสื่อมวลชน นี่คือโอกาสแรกเริ่มที่ดีในวงการที่พี่สามารถหยิบยื่นให้พวกเธอได้ต่อจากคืนนี้หลายคนที่ไม่เคยได้มีผลงานอะไรผ่านสายตาสื่อมาก่อน พี่โจปลายตามองมาที่ผมเป็นพิเศษ พี่เชื่อว่าทุกคนจะเป็นที่จดจำและสามารถเป็นใบเบิกทางในงานด้านนี้ของพวกเธอได้ดีออกไปก็พยายามยิ้มให้เต็มที่ ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินงานนี้สื่อหลายแขนงจับตาดูกันเยอะเลย เพราะนิตยสารฉบับนี้เป็นฉบับแรกหลังจากที่พี่แยกตัวออกจากบริษัทเก่าและฝีมือผู้จัดการดาราอย่างพี่แล้วก็แมวมองระดับพี่ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังพวกเธอก็อย่าทำให้พี่ผิดหวังก็แล้วกันนะ หลังจากพูดจบผมกับนีน่าก็แยกกันไปยืนประจำตำแหน่งที่พี่โจ้ได้นัดแนะไว้ก่อนหน้านี้เพื่อที่จะเตรียมออกไปหน้าเวทีผมบอกเลยว่าผมไม่ถนัดเลยอ่ะให้ตายสิที่ต้องไปยืนอยู่หน้ากล้องปั้นหน้ายิ้มให้คนถ่ายรูปแบบเนี้ย แม่กับดาวก็รออยู่ข้างนอกในพื้นที่ที่ให้บรรดาแฟนคลับเหล่าเน็ตไอดอลทุกคนคอยกรี๊ดให้ แล้วทุกคนวันนี้ดูหน้าตาหล่อสวยมีออร่ากันหมดอ่ะ ผมนี่สิไม่มีแฟนคลับอะไรกับเขาสักหน่อยโผล่มาได้ยังไงก็ไม่รู้เลยอ่ะ อัครวินก็มาด้วยแต่เหมือนว่าเขาจะไปรวมตัวอยู่กับพี่ฉัตรแล้วก็ทีอยู่ที่อีกฟาก ขอต้อนรับเหล่าหนุ่มสาว New Gen ที่มาร่วมถ่ายแบบลงนิตยสารของคุณโจศักดิ์ในฉบับปฐมฤกษ์ได้เลยครับ เสียงพิธีกรร้องเชิญจากด้านหน้าเวที นีน่าหันหน้ามายิ้มให้ผม โดยที่เธอยืนอยู่เป็นคนแรกของการเดินออกไปด้านหน้า ส่วนผมอยู่เป็นคนที่สามของแถวฝั่งผู้ชายที่กำลังยืนเหงื่อแตกอยู่ และทุกคนก็เริ่มทยอยเดินกันออกมาตามเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังลั่นลานหน้าสยามพารากอน แสงแฟลชและเสียงกรี๊ดดังลั่นจนกลบเสียงพิธีกรไปหมด ผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยรวมทั้งหน้าใครต่อใครก็แทบจะมองไม่เห็นนะเพราะสปอตไลท์ที่สาดส่องลงมาทำให้ผมตาพร่า ผมได้แต่ยิ้มสู้ตอบกลับไปเพื่อพยายามกลบความประหม่าของตัวเอง และแน่นอนพยายามยืนให้ดู smart ที่สุดเท่าที่ผมทำได้อะอย่างน้อยก็จะได้ไม่โดนพี่โจว่าหลังงานละนะ และคืนนี้ผมว่ามันก็คงเป็นอีกคืนหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตผมไปได้อีกช่วงหนึ่งเลยแหละ และความวุ่นวายต่างๆนานาก็คงจะบังเกิดขึ้นมาในไม่ช้านี้แง่ๆทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audio Books ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับ